มันเป็นม่วงอีกแล้วเพื่อน เป็นไรนะรอบนี้ เฮ้ยม่วง2ตัวเลย อ่ะก็ต่อเนื่องกันหน่อยละกันสับช่องให้เจมมาซอนะก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่กับผมและให้เจมสวัสดีนะครับก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Summoner Chronicles เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆหลังจากเมื่อวานนะครับผมได้ลง Honkai Star Rail มาใครที่แบบว่ายังไม่ดูก็ฝากไปติดตามรับชมหน่อยละกันเนาะ ก็จะมีคอนเทนต์ตอนนี้ครับก็จะเป็น เรียกไงนะ2เกมหลักๆนะครับคือ Honkai Star Rail กับ Summoner นี่แหละนะครับส่วน Genshin คือตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่นะเพราะผมเนี่ยมาเล่นเกมแบบเสพในเรื่อง Honkai เพิ่งเสร็จนะครับกำลังจะแบบว่าไปกลับไปเล่นในเรื่องของ Genshin ต่อเนาะก็คือตอนน่ะกำลังแบบว่าอินกับในเรื่อง Genshin พักใหญ่แล้วนะโอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตามหน้าปกคลิปเลยก็คือจะแบบเฮ้ยมาลอง test สัก100 roll หน่อยละกันนะครับมาเสริมทัพไปเล่น RTA หน่อยละกันคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เล่นแบบว่า Arena Real Time เลยนะครับหรือว่า RTA เลยก็เดี๋ยวจะมาแบบลองเอาตัวละครแบบ ของเราเนี่ยเดี๋ยวไปปั้นนะครับเดี๋ยวไปปั้นดีๆสักแบบพลังพอสู้กับคนอื่นได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูตอนนี้ผมก็พยายามจะหาไอ้เจ้า ฟาโรนะครับไอ้แวมฮันมืดอ่ะ ให้มันแบบว่า awake 15เนาะตอนนี้ผมก็ได้มาปลุกที่11แล้วนะครับเพื่อนปลุกที่10แล้วนะครับจะพยายามปลุกแบบว่า awake 15ก่อนส่วน skill เนี่ยเดี๋ยวมีเดวิลมอนนะครับเดี๋ยวเราค่อยยัดกันไปเนาะเดวิลมอนผมน่าจะมีประมาณ30ตัวนะยังไม่ทันได้อัพตัวละครไหนเลยส่วน rune ก็จะใส่มั่วๆไปก่อนนะครับ rune ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะแต่ไปแก้ rune ทีนึงเนาะพวก rune พวกอะไรผมก็ฟาร์มไว้เยอะมากนะแต่ผมยังไม่ได้อัพแล้วก็ดูดีๆเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กาชา roll ทั้งหมดเนี่ยประมาณ100 roll อย่างที่ผมได้พูดไปนะผมจะขอสุ่มตู้นี้แล้วกันคือ ตอนเนี้ยมันเป็นตู้ raid ด้วงกับ ราชินีน้ำแข็งใช่ไหม โพล่าใช่ไหมโพล่าไฟนะครับ แล้วก็เป็นด้วงนะด้วงเนี่ยผมก็อยากได้อยู่แต่แบบอยากจะได้เป็นสลัดน้ำมากกว่านะก็เลย ไม่ได้เปิดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสุ่มไอ้พวกคัมภีร์แบบพวกลมน้ำไฟก่อนแล้วกันเนาะมีอย่างละ10ใบนะเพื่อนๆเอามาดูกันนะ จะมีแสงม่วงหรือเปล่านะ เฮ้ยแล้วมาว่ะเพื่อน เป็นตัวอะไร เราได้แบบ แสงม่วงจาก ลองทีมสายฟ้าดูหน่อยไหมโอเคเป็นลิงนะ ลิงก็ มีแล้วนะครับเพื่อนๆก็โอเคแหละนะครับได้มาแบบว่าอเวกเนาะ ดูฟอรัมไปหนึ่ง โอเค 4.9 นะน่าจะเป็นตัวที่ เก่งแหละนะครับต่อไปเป็นน้ำนะครับเพื่อนๆน้ำขอสลัดน้ำได้ไหม โอเคอันนี้ โล่งเลยมีแค่ผีน้อยนะตัวเดียวนะอ่ะไฟบ้างครับ ไฟถามอยากได้อะไรหรอ อไฟ โอเคได้เป็นพิกซี่แทน <laughs> แต่ผมจะขอ summon อันนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆผมจะสุ่มให้มันได้100 roll พอดีเนาะ ให้แบบว่ามันการันตีแล้วกันนะครับอ่ะข้ามไปเลย มา test ดวงซะหน่อยละกันเฮ้ยแล้วม่วงว่ะ มีครับเพื่อนๆ จะเป็นตัวละครอะไรนะ ได้แมวมาตัวหนึ่งครับ แล้วก็
I'm not interested in
ผู้ต่อสู้ที่อ่อนแอไม่สนุกเลยอ๋อแวมลม โอเคนี่ก็ดีเพราะผมยังไม่ awake 15เลยตัวละครเนี้ย อ๋อผมใส่พรไว้ดีว่าโอเค เราได้เป็น แวมลมมานะถือว่าดีครับถือว่าดีตู้เลทก่อนผมไม่ได้เปิดนะไม่ได้ว่างนะ ข้ามไปเลยนะครับโอเครับมา กิโลละ ไม่รู้นะไม่นับนะ โอเคเฮ้ยได้พญางูอะ พญางูผมยังไม่มีอะนะธาตุมืดอะ ตอนนี้อยากได้เป็นอะไรนะอินุนะครับอินุกามิมืดนะ มันเป็นม่วงอีกแล้วเพื่อน เป็นไรนะรอบนี้ เฮ้ยม่วง2ตัวเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันจะเป็นปราสาทใหม่หรือเปล่า ยิงแต่การพวกมันโอ้โหสลัดไฟ จะดีใจดีไหมเนี่ย ม่วงมา2ก็จริงเนี่ย
What an unexpected summon.
เป็นการ summon ที่ไม่คาดถึงจริง
How did you find me?
โอ้โห นี่มันตู้เลดไฟนะฮะได้ไฟมาคู่เลยครับเพื่อนๆ ก็เป็นสลัดนะครับแล้วก็ <laughs> เลเว่นนะโอเค ได้กิโลเฮ้ยได้พอดีได้ปะ เกือบได้ปะ ผมอยากได้อีกสักใบหนึ่งอะนะ โอ้โห เกลือจัดครับเพื่อนๆคือ อย่างน้อยอะ ขอแบบ4ดาวเยอะแล้วกัน เออ ไม่ได้หวัง5ดาวนะขอ4ดาวนะเฮ้ยมาอีกแล้ว ตอนนี้เป็นตัวอะไรนะเพื่อน สุ่มแบบไม่หวังนะ เฮ้ยไม่ได้สุ่มกาชานานก็กลับมาแบบ รู้สึกตื่นเต้นอยู่นะ
The hunt
มาเริ่มกันท่ากันเถอะ นี่ไง แบบมืดเป็นเพื่อนมาอีกแล้ว อันนี้ผมใส่พร้อมเลยนะโอเคได้มาครบเร็วๆยิ่งดีนะผมจะได้แบบ ไปลองเล่นดูนะเพื่อน อยากเห็น awake 10 15ไงแล้วก็ skill เต็มเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะ เดี๋ยว ขาดอีกแค่ไหร่อ่ะ ผมไม่มีกาชาแล้วว่ะมันสามารถปั้นได้ป่าวะ ดูดิ ขออนุญาตไปดูเป็นหนึ่งนะมันสามารถ craft กาชาได้อยู่นะถ้าผมจำไม่ผิด3โลใช่ไหม ผมคราฟได้หรือเปล่านะ ยังไม่ได้ทำอาชีพ master เลยนะครับใกล้แล้วแหละผมไม่ได้ส่งของ เดี๋ยวรอของผลิต อ๋อมันจำกัดเหรอเนี่ยอุ๊ย ทำได้อยู่เพื่อนเอาแค่ผลิตอันนี้นะ อ้าวชิบหายละ โอเค ทรัพยากรเราน่าจะลดนะเพราะผมฟาร์มมาพักหนึ่งอยู่นะ ฟาร์มมาเยอะมาก ไปผลิตไป โอเคครบนะ เราก็ สุ่มต่อ ผมใส่พออะไรไปบ้างวะลืม ออไฟป่ะตัวซ้ายอ่ะออไฟนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเป็นใบนี้กันบ้างครับเพื่อนๆ ขอ ออไฟเนาะจะได้รีตารางนะ สี่ดาวก็ขอเป็น อินุกามิมืดเหมือนเดิม ข้าวเกอ ถ้าท้องฟ้าไม่ม่วงเดี๋ยวผมข้ามไปแล้วกันเนาะ ฮาปุนะ นุชกิ้งก่า พีทนะครับพีทไฟนะ ตัวใช้ดีนะต้นเกมนั้นเพื่อน แล้วก็ข่าวเกอว่ะนี่มันเป็นเลดข่าวเกลอไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมีแสงมืดด้วยนะครับเพื่อนแล้วก็มีการันตี5ดาวนะผมจะเปิดหมดเลยแล้วกัน แฟรี่นะ อันนี้ขอลุ้นแสงหน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อแบบมันมีเซอร์ไพรส์ไง ไม่มีแล้วล่ะกรูด้ามืดนะครับ อ่ะก็5ดาวนะขอเถอะออไฟนะครับเราจะได้รีการันตีทีหนึ่งเนาะ มาดูกันนะว่าผมจะได้ออไฟหรือเปล่าเนี่ย
Feel the rage of blood.
โอ้โห แวมแต่เป็นแวมไฟนะเพื่อนๆ ก็ดีแหละผมไม่ได้เปิดไว้นะไอเจ้าตอนตู้นมานะครับเป็นเลทมันนะ ไอ เลทเมื่อนานมาแล้วนะโอเคครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเราก็ได้5ดาวจัดเต็มกันไปแบบกี่ตัวนะ100โลเนี่ยเราได้ไปคุ้มมากนะเพื่อนๆได้ประมาณ 5-6 ตัวได้ไหม ถึงปะ แล้วก็เราได้แบบ อันนี้มาด้วย เจ้า แวมฮันเนาะนะครับเป็นมืดนะครับผมอยากจะได้ awake 15นะครับก็ต้องใช้อีก3ตัวนั้นเพื่อนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ3ตัวเดี๋ยวพอครบแล้วลองไปเล่นดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มทรัพยากรเดี๋ยวมันจะมาปั้น master แล้ว master เนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะครับพอปั้น master แล้วก็จะได้การันตี5ดาวใบหนึ่งเนาะแล้วที่เหลือเนี่ยผมจะไปครับตุ๊กตาหมีนะ <laughs> อันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่ผมแบบว่ารอมาเนิ่นนานแล้วก็ยังไม่ได้ทีนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะเพื่อนไปแล้วครับบ๊ายบายนะฮะ